สวัสดีครับมาดูพระเครื่องวันนี้นะครับ หลวงปู่สุขนะฮะพิมพ์ใหญ่นะครับ วัดปราสาทปี06หลวงปู่สุขวัดปราสาทปี06เนื้อเดียวกับ เนื้อดำนะครับเนื้อเดียวกับหลวงปู่ทวดนะครับ มาพร้อมตลับพุกใหญ่ๆเลยนะตลับพุกเนี่ย 400-500เนี่ยต้องมีนะครับ หลวงปู่ทวดวัดปราสาท เอา 1,200 นะครับ 1,200 บาท รูปเหมือนหลวงพ่อจงเนื้อชมพูนะครับ หลวงพ่อจงวัดปราสาทปี06เนื้อชมพู เขียวๆนี่คือสีผึ้งหลวงพ่อทาบนะฮะสีผึ้ง ทาสีผึ้งหลวงพ่อทาบ หลวงพ่อจงเนื้อชมพูนะครับ หลวงพ่อจงเนื้อชมพู เอา 2,000 บาทนะฮะ 2,000 บาทเนื้อชมพู เหรียญหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับหลังกรมหลวงชุมพรนะ ปี2514ออกวัดสิริ พงษ์ จังหวัด ชัยภูมินะครับ เลี่ยมเงินสวยๆเลยนะฮะ ปี14ก็พิธีใหญ่นะครับเกจิเก่าปลุกเสกเยอะนะฮะ เหรียญพร้อมเลี่ยมเงินเหรียญนี้เอาสัก 1,200 นะครับเอา 1,200 บาทพอ นี่เขาเรียกว่าอะไรนะกักไม้ขีดหลวงปู่ทวดนะครับ เป็นเนื้อว่าน เป็นเนื้อว่านเก่า กักไม้ขีดหลวงปู่ทวด เอา900พอนะฮะเอา900พอ เหรียญเงินพระพุทธชินราชนะครับ เหรียญเงินพระพุทธชินราช ปี36เหรียญเงินพระพุทธชินราชปี36เอา800นะครับเอา800กริ่งวัดปราสาทปี06กริ่งวัดปราสาทปี06เอา1,100นะฮะวัดปราสาทปี06 1,100สมเด็จจตุรพิธพรชัยปี18นะครับ หลวงพ่อกวยร่วมเสกนะฮะออก พิธี วัดจีนนะครับจตุรพิธวัดจีน ด้านหลังเป็นสมเด็จโตนะฮะ สวยๆเนี่ยขายอยู่ 3,500 นะองค์นี้นี่ต้องบอกก่อนว่า มีแผลมีเนื้อสะกิดออกไปนิดนึงนะฮะเนื้อหลุดไปหน่อยหนึ่ง แต่ไม่มีผลนะครับขอบพระผงธรรมชาตินะครับ เอา 2,500 นะองค์นี้นะครับสวยมากนะ เอา 2,500 บาท หลวงปู่ทวดปี08หน้าโบราณนะครับ หลวงปู่ทวดปี08หน้าโบราณ วัดช้างให้ หน้าโบราณหลวงปู่ทวดเอา1,100นะครับ 1,000 บาท จีวรปั๊มหลวงปู่ดูนะฮะขนาดห้อยคอนะ จีวรปั๊มหลวงปู่ดูขนาดห้อยคอจีวรปั๊มยันหลวงปู่ดู ปลุกเสกนะครับขนาดห้อยคอ ยังเห็นยันอยู่นะฮะ เอา900นะครับ900 บาท พระรูปหล่อพระพรหมนะฮะหลวงปู่ดูปลุกเสกนะครับ รูปหล่อเลี่ยมเดิมเลยนะแบบนี้ เอา700นะพระพรหม700เหรียญหล่อ เก่า เหรียญหล่อเก่า ปี2509นะครับ2509นะ วัดโคกบำรุงราษฎร์นะ ที่ไหนไม่รู้นะเอา1,000นะหล่อเก่า หลวงปู่ทวดวัดบางนอนปี06เนื้อว่าน หลวงปู่ทิมปลุกเสกนะวัดบางนอนปี06
มึงก็ให้นั้นสิออก้ามึงลบเกมออกสิ
หลวงปู่ทวดวัดบางนอน
มึงโหลดอยากโหลดเกม
เอา800นะครับ800
เดี๋ยวก็พัง
ปิดตาเนื้อเมฆพัดเก่านะฮะ ปิดตาเนื้อเมฆพัดเก่า ปิดตาเนื้อเมฆพัดเก่า เอา500พอฮะ เหรียญหล่อหลวงพ่อเกิดวัดพันธวงศ์นะครับ2472จังหวัดสมุทรสาครนะ หลวงพ่อเกิด วัดพันธวงศ์จังหวัดสมุทรสาคร2472เหรียญหล่อแบบมีหู เหรียญหล่อแบบมีหูเอา 2,500 นะครับ2472นี่อันนี้ก็มาพร้อมใบฝอยเลยนะเดี๋ยวให้ดูนะครับหลวงปู่ทวด วัด หลวงปู่ทวดวัดโกรกเทพ
เฮ้ยกูทุบเอง
จังหวัดนราธิวาส
กูทุบให้ ไม่รู้ มันลอกลายหมดเลยเนี่ย
เนื้อว่านจำนวนสร้าง 84,000 องค์นะครับ
สันดานไม่ดี
ปลุกเสกวันที่ 29 เมษายน พ.ศ. 2510 พระอาจารย์ทิมพ่อท่านคล้ายปลุกเสกนะครับ ถึง
มึงก็โหลดเกมมึงโหลดทำไม
29 2534 รวมเวลา 26 พรรษาเลยนะปลุกเสก
แล้วทำไมมึงโหลดมึงโหลดทำไม
แสดงว่าปลุกเสกใหญ่แล้วก็
มึงโหลดทำไมเกมอะ
เอามาฝังใต้โบสถ์แล้วก็ทำการสวด ตลอดนะครับ
เนี่ย
ออกจากวัด199นะนำรายได้แต่ศาสนา วัดโกกเทพ สุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาสเนี่ยนี่มาพร้อม ใบฝอยนะ2องค์ เอาองค์ละ800พอนะครับ800 บาทพอ สุดยอด พิธีปลุกเสกนะฮะยาวนานมาก800 บาท เหรียญหลวงปู่แหวน ชัยชนะ มี2องค์ เหรียญชัยชนะหลวงปู่แหวน พิทักษ์เมืองไทยคู่นี้นะเอา600พอ ครับหลวงปู่แหวน2องค์600 บาทนะครับใครสนใจรายการไหนก็ ทักไลน์เข้ามานะครับทักไลน์เข้ามาสอบถามได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ